คุณไม่มีเจ้านาย ในโลกของธุรกิจ ในโลกธุรกิจ วันนี้ทุกคนเข้ามา ทุกคนคือเจ้าของธุรกิจ สถานะคือเจ้าของธุรกิจ แค่ดอกฤทธิ์ลงทุน support ให้ โอเคไหมจ๊ะ ก่อนอื่นคุณต้องทำความเข้าใจก่อนว่าที่นี่ คุณไม่มีเจ้านาย โอเค เข้าใจใช่ไหม คุณไม่มีเจ้านาย คือเราไม่ได้ทำสัญญากันว่าโอเคฉันทำงานเท่านี้แล้วคุณจะได้ตังค์เท่านี้ ไม่มี เข้าใจใช่ไหม เพราะว่าคุณเข้ามา คุณคือคนสูงสุดในธุรกิจ ไม่มีเจ้านาย เพราะฉะนั้นอย่ามาถามหาเงิน โอเค เข้าใจใช่ไหม อย่าถามหาเงิน อย่าพูดคำว่าทำแล้วไม่ได้ตังค์ เพราะว่ามันดูไม่ฉลาดในการทำธุรกิจ โอเคไหม ถ้าคุณอยากทำแล้วได้ตังค์ทำงานแล้วได้ตังค์ให้คุณกลับไปทำงานประจำ อันนั้นมีคนการันตีรายได้ แต่ในโลกธุรกิจ คุณจะไปงอแงกับใคร คุณจะไปโวยวายกับใครทำแล้วนั้นไม่ได้ตังค์ไม่ใช่ มันขึ้นอยู่กับคุณเข้าใจความรู้ความสามารถที่คุณมี ไม่ใช่ว่าคุณมาบ่นว่าทำแล้วไม่ได้ตังค์ คุณต้องคิดสิ ต้องคิดสักนิดนึงว่า เฮ้ยทำไมมันมีคนได้ตังค์ทำไมฉันยังไม่ได้ตังค์ มันเกิดอะไรขึ้น ฉันกับคนที่เขาได้ตังค์มันต้องมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ผิดปกติ หรือเราทำไม่เหมือนเขา เข้าใจหรือเปล่า เพราะฉะนั้นทัศนคติหรือวิธีคิดจึงสำคัญมากๆในการทำธุรกิจ พอจะเข้าใจใช่ไหม เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่ปรับเปลี่ยนวิธีคิดของคุณ คุณจะทำธุรกิจไม่ได้ หรือคุณจะทำธุรกิจไม่มีทางประสบความสำเร็จ เพราะว่าคุณจะใช้ความคิดเดิมๆ และการกระทำเดิมๆ แล้วหวังผลลัพธ์ใหม่ๆ อันนี้มันเป็นไปไม่ได้ เข้าใจใช่ไหมมันเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นจุดเริ่มต้นคืออะไร คือปรับเปลี่ยนทัศนคติหรือวิธีคิดของเรา เพื่อที่การกระทำของเราจะได้เปลี่ยนด้วย เพราะว่าการกระทำเปลี่ยนผลลัพธ์มันถึงจะเปลี่ยน แต่หลายๆคนไม่จัดการกับความคิด ไม่เรียนรู้ที่จะปรับความคิด มีแต่สักแต่จะทำ ทำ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  แต่มันทำเหมือนเดิม ทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนเดิม ผลลัพธ์มันก็เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นอยู่ที่ทัศนคติเลยนะ แล้วหลายๆคนเนี่ยไม่ชอบเรียนรู้ คือไม่เรียน และก็ไม่ตั้งใจฟัง และก็ไม่ทำความเข้าใจ ก็คือฟังมันผ่านๆ พอฟังมันผ่านๆ มันไม่เข้าใจ พอมันไม่เข้าใจก็ไปทำแบบสักความคิดเดิมๆ แล้วก็คิดว่ามันไม่ work เฮ้ย ถ้ามันไม่ work มันต้องไม่มีใครมีรายได้สิ แต่มันมีคนมีรายได้ และอีกคนหนึ่งไม่มีรายได้ คุณคิดว่าระบบแกล้งคุณเหรอ หรือว่ายังไง